ตอนที่ 51 และในค่ำคืนของวันนั้นเชิงไทยและหวังฮาวทั้งสองได้เข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวการต่อสู้ของสถาบันเทียนหวูดูเหมือนว่าจะชนะติดต่อกันมาแล้วถึง 3 ครั้ง ในระหว่างนั้นจู่ๆก็ปรากฏจดหมายหนึ่งฉบับที่ส่งมาหาทางด้านหวังฮาวและดูเหมือนว่าจดหมายฉบับนี้จะมาจากสถาบันเทียนเจ้า โดยที่เนื้อหาภายในจดหมายได้กล่าวไว้ให้หวังฮาวมุ่งหน้าไปยังวังดราก้อนไทเกอร์ในวันพรุ่งนี้เพื่อทำการทดสอบศักยภาพความเป็นและความตายฉากได้ตัดมาที่ด้านแม่นางมู่หยางในตอนนี้ตัวของนางกำลังทำการเลือกซื้อของแต่ทันใดนั้นตัวของนางที่หยิบกระจกขึ้นมาก็ได้พบว่าใครบางคนกำลังสะกดรอยตามตัวของนางอยู่นางก็ตัดสินใจที่เดินไปยังสถานที่ลับตาผู้คนก่อนที่จะกล่าวถามชายคนนั้นออกไปว่านี่เจ้าเป็นใครใครเป็นคนที่ส่งเจ้ามามันก็เลยทำให้การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้เกิดขึ้นซะแล้วและดูเหมือนว่าเขาผู้นี้จะไม่ธรรมดาเพราะเนื่องจากว่าตัวของเขาปรากฏพละกำลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแม่นางมู่หยางไม่สามารถทำอะไรต่อมันได้เลยในระหว่างนั้นศิษย์พี่ฉีก็ตัดสินใจปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือเอาไว้แต่ทว่าก็ไม่คาดคิดด้วยการจู่โจมครั้งเดียวของชายคนนั้นก็สามารถทำลายพลังวิญญาณของศิษย์พี่ฉีลงได้แล้วในระหว่างที่ชายปริศนากำลังจะสังหารศิษย์พี่ฉีในตอนนั้นจู่ๆหวังห้าวก็ปรากฏตัวออกมาได้ทันเวลาและก็จู่โจมเข้าหาชายปริศนาคนนั้นไม่คาดคิดว่าในทุกๆตอนหวังห้าวจะสามารถปรากฏตัวออกมาได้ทันเวลาในทุกๆ ครั้งแต่เมื่อชายปริศนาได้พบเห็นหวังห้าวมันก็ตัดสินใจหลบหนีออกไปในทันทีเชิงไทยก็ได้กล่าวกับศิษย์พี่ฉีออกไปว่าในการต่อสู้ของเจ้าเขาผู้นั้นเป็นอย่างไรบ้างอย่างนั้นหรือศิษย์พี่ฉีก็ได้กล่าวไปว่าการเคลื่อนไหวของมันค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อนและเมื่อหวังห้าวช่วยรักษาการบาดเจ็บของศิษย์พี่ฉีศิษย์พี่ฉีก็ตอบปฏิเสธกลับไปเพราะนั่นถือว่าเขาไม่ต้องการให้หวังห้าวสูญสิ้นพลังวิญญาณของตนเองในวันพรุ่งนี้ปรากฏการทดสอบอีกเจ้าไม่ควรกังวลตัวของข้าให้มากนะข้าไม่เป็นไรและชายได้ตัดไม่ได้ชายปริศนาผู้นั้นดูเหมือนว่าตัวของมันจะมุ่งหน้ามาหาแม่นางซูมู่อยู่นางก็ได้กล่าวไปว่าน้องชายมันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นหรือที่เจ้าได้ทำแบบนั้นและดูเหมือนว่าชายปริศนาผู้นั้นก็คือชูหวงส่วนที่ด้านหวังห้าวในตอนนี้เขาได้มุ่งหน้าไปยังโลกของดราก้อนไทเกอร์และเขาได้พบกับวิญญาณของดราก้อนไทเกอร์ที่ถูกปิดผนึกเอาไว้เจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าขอเพียงแค่เจ้าฉีดพลังวิญญาณของเจ้าเข้าไปในผลึกนั้นยอดดราก้อนไทเกอร์ก็จะกลายเป็นของเจ้าแล้วผนึกนี้มันได้ถูกปิดมาแล้ว 1,000 ปี มันก็ทำให้หวังฮาวเริ่มทำการจู่โจมเข้าไปในผลึกนั้นแต่ทว่ามันก็กลับไม่เป็นผลมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าผลึกนี้มันคงจะไม่แตกง่ายๆอยู่แล้วอย่างไรก็ตามหวังฮาวก็กลับคิดว่ามันจะต้องปรากฏสักวิธีที่จะสามารถเปิดผนึกนี้ได้และตัวของเขาก็ตัดสินใจที่นึกถึงแผนที่ท้องฟ้าและเมื่อปรากฏการเคลื่อนไหวของแผนที่ท้องฟ้าก็ทำให้หวังห้าวในตอนนี้แข็งแกร่งมากขึ้นเป็นอย่างมากก็ทำให้หวังห้าวในตอนนี้ปรากฏทักษะพิเศษเพิ่มขึ้นมาหวังห้าวก็เริ่มทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณของเขากับแผนที่ท้องฟ้ามันก็ใช้เวลาไม่นานมากนักหวังห้าวก็สามารถเรียนรู้กระบวนท่านั้นได้แล้วมันก็คือกระบวนท่าโบราณของเยดิในตอนนี้เขาก็ตัดสินใจทำลายผนึกนั้นในทันทีตอนที่ 52 เจ้ามังกรน้อยได้เข้าไปหาทางด้านหวังห้าวและกล่าวไปว่าการฟันทั้ง7ของเจ้าทรงพลังเป็นอย่างมากในตอนนี้ผลึกก็เริ่มที่จะแตกร้าวซะแล้วหลังจากนั้นดราก้อนและไทเกอร์ทั้งสองก็ได้ออกมาจากผลึกเรียบร้อยซะแล้วและทั้งสองก็ออกมาอยู่ที่เบื้องหน้าของหวังห้าวมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกยิ่งนะเพราะนั่นอยู่ที่ว่าทำไมเทพที่ดุร้ายทั้งสองถึงได้เชื่อฟังคำสั่งของหวังห้าวแบบนี้และฉากได้ตัดมาด้านการแข่งขันดราก้อนไทเกอร์ในวันที่2ในตอนนี้สถาบันเทียนเจ้าและสถาบันเทียนบูได้เข้าต่อสู้กันและดูเหมือนว่าหวังห้าวจะเป็นคู่เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือปีศาจตัวเมื่อวานนั่นเองและเมื่อหน้ากากของมันได้แตกออกมาก็ต้องพบว่าตัวตนของมันก็คือชูหวงจริงๆที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันจะถูกพลังวิญญาณที่ชั่วร้ายครอบงำจิตวิญญาณเรียบร้อยซะแล้วก็ทำให้ผู้คนรอบสนามในตอนนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมชูหวงถึงกลายเป็นปีศาจไปแบบนี้ และก็ยังคงเป็นตัวแทนของสถาบันเทียนเจ้าในการต่อสู้ในครั้งนี้แม่นางมู่หยางก็ได้กล่าวไปว่าดูเหมือนว่าในครั้งนี้ชูหวงจะถูกปีศาจควบคุมอย่างสมบูรณ์ไปซะแล้วนางเริ่มที่รู้สึกเป็นห่วงทางด้านหวังห้าวเชิงไทยก็ตอบสวนกลับไปว่าเจ้าจงวางใจซะเถอะหวังห้าวแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิดแต่ว่าภายในใจของเขาก็รู้สึกกังวลไม่น้อยเพราะนั่นอยู่ที่ว่าตัวของเขาได้วางเดิมพันการแข่งขันของหวังห้าวเอาไว้มากพอสมควรแต่ทว่าในตอนนั้นเองทั้งสองก็ได้ถูกดูดเข้าไปในดินแดนแห่งเปลวเพลิง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็อันตรายเป็นอย่างมากเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าสถานที่แห่งนี้มันจะร้อนมากเกินไปแล้วและทำไมตัวของเจ้าถึงได้มาเข้าร่วมการแข่งขันในสถานที่แบบนี้กันในระหว่างนั้นชูหวงก็ได้โพยพุ่งจู่โจมที่ด้านหวังห้าวในตอนนี้เจ้ามังกรน้อยก็กลับร่วงหล่นลงสู่พื้นมันก็เอะอะโวยวายยิ่งหนักเพราะตูดของมันได้ไหม้ไฟของหวังห้าวซะแล้วทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเข้าต่อสู้กันแต่ทว่าเจ้ามังกรน้อยก็รับรู้ทันทีว่าร่างกายของชูหวงในตอนนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ไปซะแล้วการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไปและมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซะแล้วทั้งด้านผู้คนมากมายในตอนนี้ก็พากันกล่าวถึงว่าทำไมชูหวงร่างกายของเขาถึงได้ถูกควบคุมโดยปีศาจแบบนี้จนทำให้ตัวของเขาได้เสียสติและร่างกายของเขาก็เป็นเหมือนปีศาจที่คงกระพันไปแล้วพิษไฟในดินแดนแห่งเปลวเพลิงก็ไม่ส่งผลสิ่งใดต่อมันได้เลยเหล่าผู้คนมากมายก็ต่างกล่าวตะโกนเชียร์ทางด้านหวังห้าวว่าจงสังหารปีศาจตนนั้นทิ้งไปซะในระหว่างการต่อสู้เจ้ามังกรน้อยก็คอยบอกทางด้านหวังห้าวว่าพลังของชูหวงในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเกินกว่าที่เจ้าจะรับไหวแล้วในตอนนี้เจ้าจงรีบตัดสินใจที่จะใช้กระบวนท่าอะไรสักอย่างได้แล้วในตอนนั้นหวังห้าวก็เริ่มที่ทำการจู่โจมเข้าหาชูหวงด้วยทักษะสายฟ้าแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดต่อชูหวงได้เลยแถมชูหวงในตอนนี้ก็แข็งแกร่งมากกว่าเดิมซะอีกมันก็ทำให้หวังห้าวตัดสินใจที่สังหารชูหวงทิ้งไปซะด้วยการปลดปล่อยทักษะจู่โจมที่รวดเร็วจนในที่สุดชูหวงในตอนนี้ก็ถูกการจู่โจมและก็ตายลงไปในที่สุดแม่นางซูมู่ที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้นางก็รู้สึกเสียใจไม่น้อยนางไม่เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ตอนที่ 53 เมื่อหวังห้าวได้กลับมายังสนามการต่อสู้ของสถาบันเขาได้รับคำชมจากเหล่าผู้คนมากมายที่เขาสามารถสังหารผู้ฝึกฝนปีศาจลงได้แบบนี้แม้แต่ผู้ตัดสินในตอนนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมหวังห้าวเช่นเดียวกันและตัวของเขายังคงกล่าวไปว่าเขาจะกล่าวรายงานว่าสถาบันเทียนหวูในตอนนี้ปรากฏผู้ที่มากความสามารถเช่นนี้แต่ก็ไม่คาดคิดโดเมนทางจิตวิญญาณของป่ามาทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติซึ่งในตอนนี้ได้ปรากฏหญิงสาวผู้หนึ่งที่ปรากฏออกมาในสถานที่แห่งนั้นซึ่งนางผู้นั้นก็คือนางผมขาวฮอกหมอดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของนางจะทำการดูดซับพลังวิญญาณที่ชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายเหล่าผู้คนมากมายก็รับรู้ทันทีว่าตัวของนางผู้นี้ก็คือผู้ฝึกฝนปีศาจอีกตนหนึ่งอย่างแน่นอนมันก็ทำให้หวังห้าวปรากฏความเข้าใจทันทีว่านางผู้นี้ได้ใช้ร่างกายของชูหวงเพื่อแทรกซึมเข้ามาในงานเลี้ยงดราก้อนไทเกอร์แบบนี้หวังห้าวก็ตัดสินใจที่เข้าไปยังสถานที่นั้นเพื่อจัดการกับตู้ของนางทิ้งไปซะแต่ทว่าก็ไม่คาดคิดว่าในตอนนั้นจู่ๆประตู teleport ก็ได้หายไปซะแล้วมันก็ทำให้ผู้คุมไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยว่าเป็นแบบนี้ได้อย่างไรแม้แต่หน้าจอจิตวิญญาณก็ถูกตัดขาดไปแล้วเช่นเดียวกันและเมื่อหวังห้าวได้เข้ามาหาตัวของนางเขาก็ได้กล่าวไปว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะนางก็ได้กล่าวไปว่าหวังห้าวเจ้าได้ใช้พลังงานดาบเพื่อหยุดการแพร่กระจายของพลังวิญญาณที่ชั่วร้ายเจ้าคิดว่าจะสามารถหยุดข้าได้อย่างนั้นหรือแต่หวังห้าวก็ต้องการที่ลองเพราะปีศาจแบบนางได้ทำร้ายหวังห้าวมาหลายครั้งมากแล้วในครั้งนี้หวังห้าวจะไม่ยอมนางอีกต่อไปแล้วนางก็ได้กล่าวไปว่าข้ารู้สึกได้ว่าสิ่งต่างๆอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของเจ้าในตอนนี้มีพลังจิตวิญญาณที่มหาศาลยิ่งนัก หากว่าเจ้าได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับข้าข้าก็จะปรากฏพลังมากพอที่จะเปิดเส้นทางสู่อาณาจักรปีศาจเมื่อถึงเวลาในตอนนั้นทุกคนจะต้องกราบแทบเท้าตัวของข้าเพียงเท่านั้นและคำกล่าวของนางในตอนนี้ก็ทำให้หวังห้าวรู้สึกโมโหยิ่งนักมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กันแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นเองเชิงไทยก็ตัดสินใจใช้ทักษะของตนเองในการส่งศิษย์พี่ฉีเข้าไปด้านในเพื่อช่วยเหลือหวังห้าวมันก็ทำให้ทั้งสองได้ช่วยเหลือกันในการจู่โจมนางแต่ก็ไม่คาดคิดว่านางผู้นี้จะปรากฏทักษะที่แข็งแกร่งยิ่งนักแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเชิงไทยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทั้งสองในการต่อสู้ส่วนเจ้ามังกรน้อยที่ได้แอบดูสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้ก็มองว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ยังไงจะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน3-1 ทางด้านเชิงไทยก็ได้ใช้ทักษะภาพลวงตาของตนเองในการแปลสภาพโดยรอบและทำให้กลายเป็นสถานที่ที่เยือกเย็นเชิงไทยก็ได้ใช้ก้อนน้ำแข็งในการจู่โจมเข้าหานางซึ่งมันก็ทำให้ตัวของนางได้รับผลกระทบจากก้อนน้ำแข็งไปมาแม้แต่หวังห้าวในตอนนี้ก็ยังคงตกใจในความสามารถของเชิงไทยแต่ทว่าแต่ก็ไม่คาดคิดว่าตัวของนางจะสามารถทำลายกำแพงน้ำแข็งนั้นลงได้ในระหว่างนั้นเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าปีศาจที่ชั่วร้ายแม้ว่าเจ้าจะกลายเป็นมนุษย์แต่ทว่าสมองของเจ้าก็เหมือนกับแมลงเม่าเท่านั้นเมื่อนางได้ยินแบบนั้นนางก็ได้โผยพุ่งจู่โจมทางด้านเชิงไทยแต่ทว่าเชิงไทยก็ใช้ทักษะกำแพงน้ำแข็งของตนเองปกป้องตนเองเอาไว้ได้ทันเวลาแต่ก็ไม่คาดคิดว่านางจะสามารถทำลายกำแพงน้ำแข็งนั้นลงได้ในตอนนี้หวังห้าวก็ใช้ทักษะแยกกายของเขาในการจู่โจมนางเช่นเดียวกันมันก็ทำให้ตัวของนางได้รับบาดเจ็บและพลังความโกรธแค้นของนางก็เริ่มที่เพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมซะแล้วนางก็พยายามที่โพยพุ่งตัวเพื่อสังหารที่ด้านหวังห้าวแต่ทว่าในตอนนั้นหวังห้าวก็ใช้ทักษะดราก้อนไทเกอร์นางที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจยิ่งนักมันก็ทำให้ตัวของนางได้ถูกไทเกอร์ท็อปจู่โจมอย่างเต็มแรงในระหว่างนั้นจู่ๆสถานที่โดยรอบก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นป่าเช่นเคยและตัวของนางก็หัวเราะออกมาและกล่าวไปว่าหวังห้าวเจ้ารับรู้หรือไม่ว่าทำไมวงเวทถึงเสร็จแค่ครึ่งเดียวเหตุผลของมันก็คือหากว่าตัวของข้าได้ตายลงไปวงแหวนเวทนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์และเมื่อเวลานั้นปีศาจของข้าก็จะบุกรุกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ทางด้านศิษย์พี่ฉีก็ได้กล่าวไปว่าตราบใดก็ตามที่พวกเราไม่สังหารเจ้าค่ายกลหลบหนีก็จะไร้ประโยชน์ใช่หรือไม่มันก็ทำให้ศิษย์พี่ฉีได้นำวงล้อออกมาเพื่อกักขังตัวของนางเอาไว้ด้านในซึ่งสิ่งนี้มันก็ทรงพลังเป็นอย่างมากเมื่อได้เข้าไปแล้วนางก็จะไม่สามารถออกมาทำความชั่วได้อีกหลังจากนั้นจู่ๆฉากได้ตัดมาด้านชายหนึ่งตนในตอนนี้เราจะได้พบกับชายผู้หนึ่งที่ได้มุ่งหน้าออกมาจากวงเวียนและมันก็ได้กล่าวไปว่าในที่สุดข้าก็ได้ออกมาซะแล้วและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนติดตามตอนต่อไปเพียงเท่านั้น